สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูพูนทรัพย์เมฆชยภักดิ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโพง ซึ่งจะมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ที่นี่เราจะมีการบูรณาการ ในการเรียนการสอนเพื่อให้ทันเหตุการณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ และความง่ายต่อการเรียนของเด็กๆ การเรียนจะเน้นแบบธรรมชาติ ค่ะ เราจะมีการทำนวัตกรรมซึ่ง บางครั้งนะคะบางคนบอกว่าการทำสื่อต่างๆของการเรียนการสอนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ เห็นว่าเป็นนวัตกรรมนะคะแต่เราถ้าการทำสื่อก็คือสื่อแต่นวัตกรรมเราจะสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้เด็กได้พัฒนาการในด้านต่างๆดังเช่นการเรียนต่อไปนี้ค่ะโดยคุณครูวาง ฟุตบอลแสนกลไว้ฟุตบอลลูกเล็กๆนะคะนักเรียนจะเห็นว่า ตามนี้นี่คืออะไรคะลูกนี่ตามช่องนี่คืออะไรคะ
ว่า
เออท่านาฏยศัพท์ต่างๆที่หนูเคยเรียนมาแล้วอ่าอันนั้นก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้วิธีการเล่นเล่นอย่างไรอ่าชื่อว่าอ่าฟุตบอลแสนกล ก็คือให้นักเรียนโยนลูกบอลขึ้นอ่าจากนั้นพอตกลงมาหนูก็มาอ่านตรงที่ อ่า ชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะว่าได้ท่านาฏยศัพท์ท่าไหน นะคะจากนั้นคุณครูก็จะให้หนูออกมาปฏิบัติ ให้เพื่อนๆดูแล้วให้เพื่อนๆช่วย ช่วยดูว่าเพื่อนปฏิบัติถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องเราก็ช่วยกัน ช่วยกัน คุณครูก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งว่าทำแบบนี้นะปฏิบัติแบบนี้นะถึงจะถูกตาม นาฏยศัพท์ของนาฏศิลป์ไทยเนาะลูกเนาะโอเคไหมคะ อ่าดีมากลูกอ่ะเริ่มต้นที่ก่อนใครใครจะเป็น คนเก่งของครูก่อนเพื่อนโอ้นัดอ่าโอเคเลยลูกโยนขึ้นได้คำว่าอะไรลูก
ท่าปะครับ
ท่าประอ่านัดลองออกมาทำท่าประให้เพื่อนดูซิอ่าเพื่อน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 ดูนะนัดออกมาทำนะคะอ่าทำยังไงคะ อ่าปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อยเก่งจังเลยค่ะ อ่าลูกอ่าอ่านี่เห็นไหมนัดจำได้ว่าถ้ามือของเราไม่ได้ทำอะไรในนาฏศิลป์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเท้าเอวหรือเท้าสะเอวนะลูกนะสุดยอดจำได้หมดเลยอ่ะลองลองปฏิบัติซิทีนี้ท่าปลา เออ อ่าปลายนิ้วต้องทำไมคะคุณครูเคยบอกว่าปลายนิ้วของเราต้องทำไมขึ้น เชิดขึ้นอ่าอย่าอย่าให้เป็นแบบนี้ อ่าไม่ให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จมูกเท้าเอานะบอกเพื่อนจมูกเท้าตรงไหน อ่าเราก็มีจมูกเท้าก็มีจมูกอ่าตรงนี้นะคะอ่าเอามาอีกครั้งหนึ่งอ่าเท้าเอวคนอื่นดูแล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะลูกนะอ่าแตะชึบแล้วก็ขึ้นย่อลงนิดนึงนะคะเห็นไหมปลายเท้าของคุณครูจะเชิดขึ้นนะคะนี่คือท่าปรับอ่าเก่งมากค่ะ บอกว่าเพราะบ้านเราเป็นคนถิ่นผู้ไทยปรบมือหน่อยค่ะ อ่านะคะ เห็นไหมชุดคุณครู วันศุกร์คุณครูแต่ละท่านก็ยังแต่งชุดผู้ไทยอันนี้เป็นชุดผู้ไทยเพราะฉะนั้นเพลงที่คุณครูจะพาร้องวันนี้ก็เป็นเพลง อ่าภูไทยชื่อว่า เพลงชวนเพื่อนเรียนหนังสือ ดีไหมคะ อ่าชวนเพื่อนเรียนหนังสือดีกว่าชวนเพื่อนไปเล่นเตร็ดเตร่ไม่เกิดประโยชน์นะคะอ่าคุณครูจะฝากหนึ่งวรรคนะคะฝากหนึ่งวรรคให้นักเรียนตั้งใจ นะคะตั้งใจ ร้องตามคุณครูนะคะร้องตามคุณครู นะคะ โอ้ยนอ อ้าวเอาแค่นี้ก่อน โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละมูนักเรียนเอ้ย อ่านางเอ้ยยามเมื่อเป็นเด็กน้อย
นางเอ๋ยยามเมื่อเป็นเด็กน้อย
ให้ฝึกเรียนดอกเขียนอ่าน
ให้ฝึกเรียนดอกเขียนอ่าน
อย่าเป็นคนขี้คร้าน
อย่าเป็นคนขี้คร้าน
การบ้านให้มันทำแน่เด้อ การบ้านให้มันทำแน่เด้อ โอ้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะ อ้าวทำไมคุณครูฝากไว้หนึ่งวรรคเท่านี้เพราะว่าคุณครูจะให้หนูน่ะ นำเพลงนี้น่ะไปตีท่าหรือคิดท่านาฏยศัพท์ ที่เราเรียนมาแล้วนะเอามาใส่ในแต่ละคำ